เป็นยังไงบ้างคะสำหรับท้ายคลิปนะคะ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ รุ้งพาลุย Channel นะคะ มีให้เลือกหลายช่องทางเลยตอนนี้นะคะ จะเห็นลุงบ่อยมากเลยแหละ เพราะว่าทั้ง YouTube ลุงก็ลงให้ทุกวันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง TikTok นะคะ Facebook นะคะ แล้วก็ไทม์ไลน์นะคะ มีหมดเลยนะคะ ตอนนี้ทั้งคนที่จะซื้อรถนะคะ ทั้งโรคจิตนะคะ ทั้งคนที่แบบเออคุยเล่นนะคะ มาหมดนะคะลุงก็คือนอนไม่หลับคือขอบตาดำหมดแล้วนะคะ นอนไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะเปิดเสียงนะคะ standby ลูกค้าไว้ตลอดอยู่แล้วนะคะ คือจุดประสงค์นะคะ ที่เปิดเสียงโทรศัพท์ไว้ตลอดนะคะ ก็จะรับสายลูกค้าเผื่ออุบัติเหตุฉุกเฉินเพราะเคยมีลูกค้าโทรมาตอนเที่ยงคืนนะคะ ขอเบอร์ประกันนะคะ ลูกค้าอาจจะตื่นเต้นตกใจนะคะ ลืมหยิบใบประกันมาดูนะคะ หรือว่าลืม search ดูนะคะ เบอร์นะคะ ฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะคะ โทรมาดึกๆดื่นๆเลยนะคะ ตอนนี้จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นพวกจิตไม่ปกตินะคะ ที่โทรมานะคะ โทรมานู่นนี่นั่นอะไรเยอะแยะเลยนะคะ ก็ถ้าปิดเสียงช่วงกลางคืนแสดงว่าลุงหลับไปเรียบร้อยแล้วไม่รับสายเนี่ยก็คือแสดงว่าเบื่อแล้วนะคะ ไม่อยากรับสายพวกโรคจิตแล้วนะคะอ่ะตัวตัวนี้นะคะฝากไว้ด้วยนะคะ กดเป็นกำลังใจนะคะ กด subscribe ให้หน่อยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ มีทั้งเกียร์ธรรมดานะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นโช้คแบบ สองจุดศูนย์ monotube นะคะสำหรับรุ่นอื่นนะคะลุงก็ยังขายปกติเลยนะคะ แต่ว่าคลิปนะคะ ตอนนี้ลงให้เป็นพันคลิปแล้วนะคะ ฝากกดหัวใจกด subscribe นะคะ ให้หน่อยนะคะเหงื่ออาบขนาดนี้นะคะ ทุ่มเทมากๆนะคะสำหรับรถทุกคันเลย คันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ส่วนมากก็จะรีวิวให้สองครั้งก็คืออัปเดตให้ลูกค้านะคะหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ลุงก็จะดูไว้แล้วว่าลุงไม่น่าจะรีวิวได้ทันนะคะ เพราะว่ามีไปส่งมอบรถอีกนะคะ ก็บางคันไม่ได้รีวิวส่งมอบนะคะ บางคันก็ไม่ได้รีวิวรถที่เสร็จแล้วนะคะ ตอนแต่งก็คือแค่นี้เลยนะคะ แล้วก็ล้างเสร็จเราไปส่งเลยนะคะอ่ะเจอกันคลิปหน้าวันนี้ลุงลาไปก่อนค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวเราไปชมคันนี้กันนะคะ ดี บี แอล Sport นะคะ ราคาอัปเดตนะคะ ไม่เพิ่มแพ็กเกจนะ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ มีให้เลือกหลากหลายสีค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหน้า สี่ จุดนะคะ ตอนนี้โคมไฟเป็น multi-reflector นะคะ พร้อมไฟ daytime นะคะ ลำแสงสีขาวค่ะ ส่องสว่างกลางวันนะคะ กระจังหน้าตกแต่งเป็นโทนสีเทากาไฟนะคะ ตัวนี้นะคะอ่ามีรังผึ้งนะคะ ตกแต่งมากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไม่ต้องมองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตัวแพ็กเกจเราไม่ขายแล้วนะคะ ไม่มีรถแล้วนะคะ ที่ลุงบอกไปเลยนะคะ ให้ดูเฉพาะตัวสีตัวที่ลุงพูดถึงก็พอนะไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อย ด้านล่างตกแต่งสีโครเมียมนิดนึงนะคะ ห่วงลากจูงด้านล่างมีสองห่วงนะคะ ไปดูด้านข้างกัน ด้านบนฝากระโปรงเป็นทรง power dome นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะ ที่ปัดน้ำฝนทำงานออโต้เช่นกันนะคะ ซุ้มล้อนะคะ ขนาดสามนิ้วนะคะ อ่ามาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นสีดำด้านนะคะสำหรับล้อแม็กนะคะ เป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะยางกู๊ดเยียร์นะคะ ช่วงล่างเป็น สองจุดศูนย์ นะคะ monotube นะคะ หน้าเป็นดิสเบรกหลังเป็นดรัมเบรกนะคะ แล้วก็ปีกนกอิสระแบบ สอง ชั้นเสริมเหล็กกันโคลงมาให้เรียบร้อยเลยนะคะ แก้มข้างระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องค่ะ ตัวนี้นะคะ กระจกนะคะ เป็นกระจกสีเทากาไฟนะคะ การตกแต่งนะคะลำแสงตรงนี้นะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นสีส้มนั่นเองนะคะ ฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยเราหลังคาติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ เป็นสีดำแบบนี้นะคะ ฟิล์มเป็นเซรามิกค่ะ ประตูเป็นมันอ่าประตูเขาเรียกอะไรนะ แบบมือเปิดนะคะ สอดมือเปิดได้เลยนะคะ คันนี้จะมอมแมมหน่อยนะคะ ยังไม่ได้ล้างนะคะ บันไดนะคะมาจากโรงงานเลยนะคะ อ่าฝาถังน้ำมันนะคะ ตอนนี้เติมดีเซลนะคะ ที่ใส่เพิ่มเข้ามากิมมิคของคันนี้เลยนะคะ ก็คือตัว signature เนี่ยก็คือ roll bar นะคะของ wildtrak เพิ่มเข้ามานะคะ ตัวนี้เป็นสี two-tone นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ สีโครเมียมตรงนี้นะคะ จะเป็นเหล็กทั้งทั้งเส้นเลยนะคะ แล้วก็สี เทาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นวัสดุที่เราใช้เป็นเกรดพรีเมียมมานะคะ ช่วงล่างด้านหลังก็โช้คเป็นแบบไขว้นะคะแบบกางขานะคะ ตัวนี้ก็มีเปลี่ยนแม็กเข้ามานะคะ เป็นขอบ ยี่สิบ แม็กเดิมเขาจะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้ใส่แม็กขอบ ยี่สิบ ของ Everest เข้ามานะคะ เป็นยางกูเจียนะคะซีรีส์ยางสองห้าห้านะคะ อ่ะไฟท้ายนะคะ ก็จะเป็นสีรมดำแบบนี้นะคะ กันชนท้ายค่ะจะเป็นสีเทากาไฟนะคะ มี ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ มีกล้องกะระยะจอดด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึง อ่าคันนี้ยังไม่ได้ใส่ตัว liner มาให้นะคะ แต่เรามีติดตั้งให้นะคะ แอร์แบ็กมีทั้งหมด หก จุดค่ะสำหรับรุ่นนี้เออเปิดไม่ได้ไม่มีกุญแจ ไม่เป็นอะไร <laughs> เราดูแค่นี้ไปก่อนเนาะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ โปรโมชั่นอยู่ท้ายคลิปนะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับรุ้งพาลุย Channel นะคะ วันนี้ก็จะพามาชมนะคะ อัปเดตให้นะคะ เป็นรุ่น ดี บี แอล Sport นะคะ จริงๆ คันนี้เป็นแพ็กเกจนะ แต่แพ็กเกจลุงไม่ขายแล้วนะคะ เพราะว่ารถหมดแล้วนะคะ แจ้งลูกค้าไปแล้วนะคะ มา สองร้อย คันสุดท้ายไม่มีเหลือแล้วนะคะ คันนี้คันสุดท้ายแล้วนะคะอ่ะคันนี้นะคะเรามาคุยกันในเรื่องของตัว หก สปีดอัตโนมัติแบบไม่มีแพ็กเกจนะคะ ราคาอัปเดตนะคะ เก้าแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร ซิงเกิลเทอร์โบนะคะ มีให้เลือกหลายสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีพิเศษนะคะ สีส้มนะคะ แล้วก็สีขาวนั่นเองนะคะ มีสีเทานะคะ สี สีบลอนด์นะคะ แล้วก็สีดำนะคะ มีให้เลือกนะคะ หลากหลายเลยนะคะ เครื่องยนต์ไปแล้วเนาะ เป็นซิงเกิลเทอร์โบไปแล้วนะคะ ตัวนี้เป็นพัดลมไฟฟ้านะคะ ที่ลุงจะบอกก็คือเครื่องยนต์ตัวนี้นะคะ ช่วงล่างนะคะ อัปเดตขึ้นมา อัปเกรดขึ้นมาจากตัว เอ็กซ์ แอล เอส นะคะ เป็นตัวสปอร์ตตัวแรกนะคะ ที่เป็นเครื่องยนต์ช่วงล่างโช้คนะคะ เป็นแบบ สองจุดศูนย์ monotube นะคะ อ่ะ แม็กเป็นขอบ สิบแปด นะคะ เดี๋ยวลุงจะพาชมรอบคันก่อนไปชมก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะ เหงื่ออาบหมดแล้วนะคะ เพื่อที่จะทำคลิปให้ อ่า เอฟ ซี ชมนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ